รวบรวมคะแนนนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยนะครับเพื่อจะตัดสินให้กระทงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับรางวัลของเรานะครับผมนะมีรางวัลอยู่3รางวัลด้วยกันนะครับผมนะซึ่งก็มีส่วนของรางวัลและก็เงินรางวัลมีอะไรบ้างครับน้องปอยครับ
ค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดจำนวน 12,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดจำนวน 10,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะได้รับถ้วยรางวัลและเงินสดจำนวน 7,000 บาทค่ะ
ก็นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านก็จะได้ทราบผลกันแล้วนะครับสำหรับการประกวดกระทงนะครับปกครองนะครับของน้องณัฐธิราแสงเขียวนะเป็นน่าจะอยู่ในเมืองนี่แหละใช่ไหมคุณอยู่ที่ถนนกลางเมืองซอยประชาสุขสันต์นะครับผมก็เป็นชุมชนหนองแสง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับผมประธานชุมชนนะฮะถ้าเกิดว่าท่านประธาน น่าจะไม่อยู่แล้ว
ท่านประธานชุมชนหนองแสงอยู่ไหมคะ
ครับผมนะหรือว่าใครที่เป็น อยู่แถวๆชุมชนหนองแสงถ้าเกิดว่าคุณชื่อนามสกุลนี้นะครับณัฐธิราแสงเขียวนะครับรบกวนแจ้งนะครับผมนะเจ้าของกระเป๋าหรือว่าผู้ปกครองของน้องณัฐธิราแสงเขียวนะฮะมารับกระเป๋าสตางค์ได้นะครับตอนนี้กระเป๋าอยู่ที่เรานี่แหละนะครับก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะเผื่อว่าท่านอาจจะเดินแถวนี้นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็แล้วแต่นะหรือว่าใครที่อาจจะพอทราบนะครับผมเจ้าของกระเป๋าตรงนี้ก็รบกวนนะครับแจ้งเจ้าของให้ทราบด้วยว่ามา
งานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะคะ ในวันนี้นะคะมีการจัดบูธกิจกรรมนะคะ ในส่วนของกิจกรรมละลานตาวัฒนธรรมอิ่มอร่อยกับอาหารถิ่นนครพนม Must See Must Eat นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ backdrop นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าท่านที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็สามารถมาถ่ายภาพเช็คอินนะคะ เป็นที่ระลึกได้นะคะ รวมถึงกระทงที่นำมาร่วมประกวดกระทงสวยงามและสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งในขณะนี้คาดว่าทางคณะกรรมการทุกท่านกำลังน่าจะให้คะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการรวบรวมคะแนนอยู่นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับกระทงที่เข้าร่วมประกวดก็สามารถไปถ่ายภาพได้นะคะ ซึ่งเราจะมีการตั้งกระทงที่เข้าร่วมประกวดทั้ง 14 หน่วยงานนะคะ ไว้ที่บริเวณริมฝั่งโขงนะคะ รวมถึงท่านสามารถถ่ายภาพกับองค์พญาศรีสัตนคราชได้นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของทุกท่านนะคะ
แล้วก็นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับตอนนี้ทางคณะกรรมการนะครับก็ได้รวบรวมคะแนน กระทงในค่ำคืนนี้อีกสักครู่นะท่านจะทราบอันนี้ผลใช่ไหมฮะ โอเคนะก็เอาเป็นว่าในคือทางทีมงานก็บรีฟมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าได้ผลแล้วเราก็
ประกาศเลย
ประกาศเลยนะฮะในมือผมเต็มแล้วคุณรบกวนหน่อยฮะอย่าลืมนะครับผมนะฮะ ผู้ปกครองของน้องณัฐธิราแสงเขียวนะครับผมนะกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจจะเป็นของท่านเองแต่อาจจะมีบัตรของลูกหลานท่านอยู่ในนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านทำกระเป๋าหล่นหายหรือว่าท่านใดที่กระเป๋าหล่นหายนะครับผมนะก็สามารถติดต่อทางเราได้นะครับตอนนี้กระเป๋าของท่านอยู่ที่เราแล้วนะฮะ ตอนนี้ผลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็รบกวนทีมงานนะครับผมนะได้ แจ้งนะครับผมนะแล้วก็เชิญจ่ายในส่วนของผู้ที่จะ มอบรางวัลด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปด้วยตอนนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไป
ค่ะ
ประกาศผลนะครับ ตอนนี้ทางคณะกรรมการนะครับ ก็นั่งประจำที่แล้วนะเดี๋ยวเราแนะนำท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ค่ะ
ที่มาให้คะแนนกับการประกวดในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับคณะกรรมการนะคะที่มาร่วมให้คะแนนการประกวดกระทงประเภทสวยงามและสร้างสรรค์ในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ในค่ำคืนนี้นะคะท่านแรกค่ะท่านคมศรีศรีมานศักดิ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมค่ะ
ตอนนี้ก็ท่านยืนนะครับผมนะก็นะครับเป็นในส่วนทางคณะกรรมการให้คะแนนท่านต่อไปครับ
ค่ะท่านยุวดีมีบุญค่ะวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมค่ะ ท่านนิวัฒน์โรจนาพงศ์ค่ะผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ท่านสุรศักดิ์วงศ์กาลสินธุ์ข้าราชการครูบำนาญค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณพีเจียวิริยะบุญญาผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ ท่านชัยวสิทธิ์มณดีครูเชี่ยวชาญค่ะ และท่านบุญช่วยนิยมศักดิ์ค่ะครูชำนาญการพิเศษค่ะ ทั้ง 7 ท่านนะคะก็คือคณะกรรมการที่ร่วมให้คะแนนการประกวดกระทงประเภทสวยงามและสร้างสรรค์ในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ของเทศบาลเมืองนครพนมในค่ำคืนนี้ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
โอเคเลยครับผม เดี๋ยวเชิญทุกท่านถอยมาก่อนนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะขออนุญาตประกาศนะคะผู้ที่ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2นะคะในการประกวด
โอเคนะครับผมนะ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกาศผลกันแล้วนะครับมี3รางวัลด้วยกันนะครับโดยเราจะเริ่มประกาศนะฮะในส่วนของรางวัลที่3ก่อน